ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟบ้านโพรงกระต่ายนะครับ อยู่ที่ภูเก็ตนะครับ ภูเก็ตก็มีสถานีรถไฟด้วยนะครับ นี่เขาจะนั่งรถไฟกันแล้ว
สามคน เอาไปขึ้นรถไฟเขาจะออกแล้ว
เหรอ แล้วเธอไปไหมเนี่ย
ไม่เดี๋ยวเราจะซื้อกาแฟกับลุง เธอไปกับแพลวกับของกับชาแนลเลย
เอา เราจะขึ้นรถไฟกันแล้วนะครับ เอาแพลว เดี๋ยวเราจะขึ้นรถไฟตรงนี้นะ อุ้ยตัวอะไรหมาหรือเปล่า โอ้โห คือเรามานั่งรถไฟ โอ้โห สวยมากเลยอะ มีปลาด้วย สวยอะ ปลาคราฟนะ เขาจะพานั่งไปไหนนะไม่รู้เหมือนกัน มีสามล้อด้วย นี่นะครับ เดี๋ยวจะนั่งรถไฟเข้าไปนะ นี่เห็นรถไฟไหม ให้ป้านั่งไหนคะ แพรไปนั่งหลังชาแนลนะ เดี๋ยวผมจะถ่ายกลับมา โอเคไหม ไปแล้ว ชึกชักแล้วค่ะ โอ้โห ตื่นเต้นไหมชาแนลตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นไหมคะ เดินทางไปแล้วนะ โอ้โห สวยมากเฮ้ยชาแนลตัวอะไรอ่ะ แพ้เหรอ ตัวอะไรคะชาแนล เห็นไหม
มีกระต่ายอยู่มีกระต่ายอยู่ชาแนล
โอ้มีคุณมีนักเรียนด้วย เฮ้ยแพ้ด้วย อ้าว มีถีบเรือเป็ดด้วยเหรอ โอ้ โลก นั่งรถไฟสนุกไหมสนุกไหมคะ ทำไมนิ่งจังเลย ปลาเยอะมากเลย Rabbit zipline แสดงมี zipline ด้วยเล่นไหมอะเนี่ย อย่าเล่น zipline ไม่ใช่เหรอเล่นไหม นี่ไง เล่นไหม อย่าเล่น zipline ไม่ใช่เหรอ มีมี safety เล่นไหม
จะกล้าขี่ข้ามน้ำ
ป้าป้ากล้าเดี๋ยวป้าเล่นให้ดู อันนี้คือทางไปเล่น zipline นะครับ Rabbit zipline นะครับเนี่ย อ๋ออันนี้มีแบบว่า เข้าไปเล่นแบบลุยผจญภัยในป่าด้วยดูสิเห็นไหม ค่อยๆแบบขึ้นไปอ่ะ มีปั่นเรือเป็ดด้วยนะ อ่าตรงนั้นมีใครนอนอยู่ใช่แล้ว มีใครนอนอยู่ตรงนั้นน่ะ
ป๊าป๊าเออป๊าป๊า
ใครนอนอยู่ตรงนี้
ยังใครมานอนในตรงนี้
safety มันไม่หลุดค่ะ
ป๊าป๊าถ้าถ้าเช็คที่หลุดมันจะทำยังไง
มันไม่หลุดจ้ะ
ข้ามแม่น้ำ
เสี่ยงเหมือนรถไฟจริงเลยอ่ะ เดี๋ยวจะเข้าบ้านแล้วชาแนล ลอดอุโมงค์บ้านแล้ว ลอดอุโมงค์บ้านครับ อ้าวอ้าว ชนชน ชน ชนเด็กตกใจเลยเดี๋ยวชน ชนแพะ มีรถให้ขับด้วยมีเป็ดด้วยชนะเป็ด ถึงแล้วถึงสถานบ้านโพงกระต่าย อาม่ารออยู่ตรงนี้
สนุกไหม
สนุกไหม
ร้านเชื่อ
ไหนเราไปดูไหมล่ะไหน
มามามา
จริงเหรอ มี safety ด้วย มี zipline เหรอคะ
ใช่เป็นไหลหรือว่า
ไปนั่งชิงช้าไหม
ว่ามันผ่านแม่น้ำ
เหรอ
แล้วว่ามีเชือก
จริงเหรอไปนั่งชิงช้าไหม ไปไหม ไปไป
ชิงช้าลอยบนน้ำเลยนะ
นั่งเลยค่ะโอ้ยนั่งกับเขาดอกไม้เลย ว้า อ่ะอย่าคนนี้ ระวังตกน้ำนะ ขาขึ้นขาขึ้นขาขึ้นมันจะโดนน้ำมันจะโดนน้ำมันจะโดนน้ำนะโอเคเดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนนะโอเคไหม
ไปทำมือด้วยนะชูสองนิ้ว
ถ่ายรูปหน่อย สวยมากเลย ยิ้มหวานหน่อยสิชูสองนิ้วหน่อยสิ
จะทำหน้าไม่ดีใจเลยอะ
สวยมากเลยอะรูปเนี้ย ไปขึ้น โอเคกลับแล้วนะครับ เพราะว่าเราต้องรีบไปขึ้นเครื่องนะนี่ มานั่งรถไฟแล้วก็กลับ เห็นสัตว์เยอะแยะเลยนะครับ ที่จริงมีผจญภัยมี adventure zipline ด้วยนะ แต่ว่าเราไม่ทัน โอเค ไป